สวัสดีนะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาตามหา skin ของเหล่าพวก skibidi toilet แล้วก็พวกเหล่า Cameraman กันอีกแล้วค่ะ และตอนนี้ใน map นี้เขาก็ได้อัปเดต skin ใหม่ๆเข้ามานะเราลองมาเก็บอันแรกกันค่ะ Piggy Toilet ตอนนี้ก็หน้าตาแปลกอยู่นะ ลองแปลงร่างดูดิ
ใส่แว่นตาดำด้วยโหหล่อเลย
ดูใส่หมวกดีอย่างจ้าบอ่ะ
นู้นข้างหน้าอยู่ตรงนู้น
และที่หมายต่อไปมันจะอยู่ข้างๆกับถังขยะสีเขียวเนาะ Medic Toilet อ๋อดูคิ้วเขาซะก่อน คิ้วเขาเป็นสามเหลี่ยมด้วยนะ
ยิ้มแฉ่งเลย
เหมือนเขาจะมีป้องปืนของคาเมล่าด้วยแหละ น่าจะเป็นเลเซอร์สีออกฟ้าๆนะ แล้วตรงนี้เราจะเก็บ Jetpack Toilet ได้อยู่ใกล้ๆกันเลย
<laughs> ว้าวเขาบินได้ด้วยโอ้โหขาเป็นยุงลายเลยทีเดียว
<laughs> ค่ะเป็นแมงมุมไม่ใช่เปล่า แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ตรงริมริมตรงกำแพงตรงเนี้ยที่มีทางลงนะคะ เราจะเก็บ Builder Toilet ได้ค่ะ เขาน่าจะเป็นนักก่อสร้างของ Toilet นะ หรือว่าวิศวกรของ Toilet นี่แหละ ให้ดูมือของเขาดิ มาเป็นครีมเลยนะ
เดี๋ยวไม่ขี้พวก cameraman
แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูฝั่งขานู้นกันต่อค่ะ เราจะต้องปีนขึ้นไปนะคะ ปีนขึ้นไปก่อน ลองขึ้นไปดูข้างบนดิ ข้างบนตึกค่ะ จะมีอีกอันหนึ่งเรียกว่า Hacker Cameraman
ว้าซ่อนสมิธเลย
ว้า Hacker Cameraman เหมือนกับว่าเขาจะมีปืนแฮกเกอร์ด้วยนะ
ดูสีเขียวอือเลยตอนแรกนึกว่าปืนสลามซะอีกนะ
ก็เขาเป็นแฮกเกอร์ใช่ไหมตัวเขาก็จะออกสีเขียวๆนิดนึง นี่เลยดูท่าเดินเนี่ยต้องเตะไปด้วยนะ <laughs> แล้วก็ warp ไปที่ Toilet Base ค่ะ
นี่ไงทางนี้ทางนี้
เราเข้าไปที่ฐานทัพของเจ้าโถส้วมกันดีกว่า
พี่เคนต้องถึงก่อน
warp มาถึงเราก็เจอ Heavy Toilet เลยแหละเฮ้ยมันเป็นโถส้วมสีแดงเหรอ
โอ้โหถือปืนกลหนักมาด้วยนะดูดิกระบอกเบลเลอร์เลย
มีสองกระบอกในตัวเลยนะอ่ะดูเขาใส่หมวกดิ เฮ้ย ข้างหน้ามันมีอีกอันนึงเราลองไปเก็บดูก่อน
เขาก็คือ
Mutant Toilet Man
ว้าวไม่น่าเขียวด้วย
อ๋อ มันเป็นเวอร์ชัน Mutant ตัวนี้ไงที่เป็น Mutant น่ะ
นึกว่าเวอร์ชันโดนต่อยหน้ามา
แต่ว่าหน้าเขียวมากเลยเหมือนกับว่าจะเป็นพวกซอมบี้หรือว่าพวกปรสิตมากกว่านะ
ดูสิเจ้าฐานทัพของเจ้าส้วมมันมีเต็มเลย
แล้วก็ตรงนี้ Heavy Camera Man นี่คลิป ว่า
อ้าวเฮ้ย
เดี๋ยวจมทราย <laughs> เดี๋ยวกัน
ขึ้นมากันลงไปทำไม
เหมือนเขาถือป้อมปืนใหญ่ด้วยนะ
โอ้โหนี่มันปืนบาซูก้านี่นะ
ไว้ยิ่งกว่าบาซูก้าอีกมั้งดูดิ
อันใหญ่เกิน
อันใหญ่เกินตัวหนักจมทราย
ระบุฐานทัพของพวกโถส้วมกันดีกว่าดูซิมันซ่อนไว้ตรงไหนมั่ง
เราเข้าไปในฐานทัพของเจ้าโถส้วมกันก่อนดีกว่าเนาะ เพราะว่าข้างนอกเนี่ยกวาดสายตามองไปอ่ะมันก็เจอแล้วแหละ แต่ว่าถ้าอยู่ในฐานทัพของเจ้าโถส้วมมันต้องลองเดินหานิดนึงนะ
ได้เวลาถล่มฐานทัพเจ้าส้วมแล้ว
เราเข้ามาในฐานทัพของเจ้าโถส้วม แล้วก็เราจะเห็นค่ะว่ามันจะมีโถส้วมทองคำหลบอยู่ข้างในสองอันเนาะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างดูนะ นี่ไง อยู่ในห้องควบคุมนี่เอง ตรงนี้ อันนี้ตัวหนึ่ง Otter Toilet อืมเดี๋ยวนะ วันนี้หน้าไม่คุ้นเลยอ่ะเอาใส่แว่นด้วย มีสองขานะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่อยู่ข้างๆใกล้ๆกันค่ะ Rebel Speakerman
ว้าวคนนี้เท่
อ๋อ อันนี้เป็น Cameraman ไม่ใช่เจ้าพวกโถส้วม อาวุธข้างหลังเขาเหมือนไม้นวดแป้งเลยอะ
น่าดิเอามาทุบหัวกันบ้องบ้อง
แต่ว่ามันน่าจะเป็นพวกแบบตะบองมากกว่านะ แล้วก็เราจะว่ามาที่ปั๊มน้ำมันค่ะ นี่ไง เจอแล้วอยู่แถวๆต้นสน Giant Brick Toilet ค่ะ จะเป็นเวอร์ชั่นโถส้วมเลโก้นะคะ
อ้าวเฮ้ยหัวเหลี่ยมมาเลย
ดูหน้าตาดิ หน้าตาตลกตลก <laughs> แล้วก็ข้างๆโถส้วมเราจะเก็บ Speaker Toilet ได้ค่ะ เฮ้ย มันสามารถยิงจรวด missile ได้ด้วย อ๋อ ยิงปัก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  <laughs> แล้วก็ลองเดินมาข้างหลังนะคะ ในป่าเนี่ย เราจะเจอกับ Big Laser Toilet ค่ะ เราแปลงร่างดูนะไปตัวใหญ่หรือเปล่า วันนี้มีอัปเดตหลาย skin เลยแหละ
สุดยอดไปเลยดูสิมีพร้อมกับลำโพงอยู่หน้าอกด้วยนะ
เหมือนกับว่าเขาพยายามจะเพิ่มเจ้าพวกโถส้วมให้เยอะขึ้นเนาะ และตอนนี้ก็คือ Bricky White Cameraman
อ๋อมาเป็นเลโก้ได้ดูหัวเขาสิน่ารักจุง
ตัวนี้เหมือนใส่ชุดนักวิทยาศาสตร์ของ Cameraman เลยนะ แล้วก็ข้างหน้าของเราค่ะจะเจอ Camera Jetpack Sniper ค่ะ
อ้าวเฮ้ยจมอีกอะ <laughs> ลงไปทำไม
ทำไม skin มันจมมา
ขึ้นมาก่อนมีเจ็ตแพ็คอุตส่าห์จะบินได้
ทำไมมันจมหรอ ไม่เป็นไร จมเดี๋ยวเราก็ขึ้นได้ เออเดี๋ยวหาที่ขึ้นไม่ได้ <laughs> ทำไมมันจมเหลือครึ่งตัว ทำไมของพี่เคนไม่จมอ่ะแล้วก็นี่เลยด้านหลัง ด้านหลังกองดินตรงนี้เราจะเก็บ Bomber Toilet ได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นโถส้วมสีแดงอีกหรือเปล่าเนี่ย ลองแปลงร่างดูนะ
อ้าวเฮ้ยแปลงไม่ได้อะมันบั๊กเหรอ
อ๋อ มันน่าจะยัง bug อยู่อ่ะ ไม่เป็นไร เรา warp ไปที่ Loon Town กันเลยดีกว่า ที่ Loon Town ก็มีนะ เราตามหา skin ใหม่แถวๆนี้ก่อนละกัน
เฮ้ยตรงนู้นไงเจอแล้ว
นี่ไง หลังเสา หลังเสาเจอละ
คิดว่าจะซ่อนจากพวกเราได้เหรอ
ไมเคิลแจ็คสัน Toilet
อ้าวเฮ้ยมาไง
ผมจะจะทำไมเขาเอาไมเคิลมาเป็น toilet ละเนี่ย
<laughs> แล้วจะกุมเป้ายังไงอะ
ไมเคิลแจ็คสัน Toilet เขาน่าจะเต้นเก่งนะ แล้วก็เก็บ Drill Brick Man ข้างหลังได้อีกทีนึง
ว้าวยังหล่อเลย
อ๋อ Drill Brick Man เหรอ เขาเป็นเวอร์ชันเลโก้ใช่ไหม
เป็นรัฐยูแมนหรือเปล่าตัวเขาใหญ่อยู่นะ
ไม่น่าจะใช่ เขาน่าจะเป็นเวอร์ชันเลโก้เฉยๆนะ แล้วก็นี่เลยเราจะเก็บ ที วี Woman Toilet ได้ไหนขอดูเวอร์ชันมาหน่อยดิ
อ้าวเฮ้ย <laughs> ไปไงมาไงเนี่ย
ดูโถส้วมมันสีม่วงหรือว่าหน้าจอเป็น ที วี Woman นะ <laughs> ทำไมเขาโดนดัดแปลงแล้วหรอ
ไม่ น่าสงสารจุงไม่เอาไม่เอา
แล้วกลางทะเลทรายเราจะเก็บ Wedding Magic Toilet ได้ค่ะ โอ้โห นี่เขาเป็นช่างออกเหล็กกระเป๋า เพราะว่าเขาใส่หน้ากากออกเหล็กไว้นะ
มาพร้อมกับมือคีบเอาไว้คีบคีบด้วย
ใช่ มือครีมไว้คีบคีบ
เอาไว้คีบเจ้าพวกคาเมล่ามารวมร่างกันดีไหม
แล้วก็ teleport ไปที่ดูไบกันต่อค่ะ ที่ดูไบมีเยอะแยะให้เก็บเลยนะ
โอ้โหเต็มเลยมาถึงก็เจอแล้ว
Scientist Nurse Toilet มีตัวใหม่
อุ้ยหน้าเขาเป็นคนดีขึ้นมาเลย
เป็นเด็ก nurse นะ เขาใส่แว่นด้วย ทำไมเด็ก nurse เนี่ยถึงได้กลายเป็น toilet ไปได้ล่ะ
อันนี้จะเป็นเจ้าลุง scientist เวอร์ชันหนุ่มก็ได้นะ
ไม่น่าจะใช่ น่าจะเป็นลูกน้องเขามากกว่านะ แล้วเราก็เก็บ Toilet Medic ได้ค่ะไอ้ตัวนี้เท่อะดูดิ หน้าตาดีอยู่นะ
อุ้ยแต่แขนมันน่ากลัวจุง
แล้วก็สีโถส้วมของเขาเหมือนจะเป็นออกสีโทนเหลืองๆเลยนะ นี่ Scout Toilet ตัวนี้หน้าตาเขาดูเศร้าหมองยังไงก็ไม่รู้อ่ะ ดูท่าทางเขา sad ๆนะ <laughs> โถส้วมเขาก็จะเป็นสีแดงซะด้วย
พี่เคนว่าข้างล่างเห็นไททันอยู่ข้างหน้า
เขาใส่หูฟังด้วยนะ นี่นี่ข้างๆจะพวกซากของเจ้าพวกโถส้วม เราจะเก็บทีวี jetpack ได้
ว้าวทีวีอยู่ในส้วมอีกแล้ว
โอ้ยิงออกมาเป็นกระสุนเลโก้
ยิ้มแป้นเลยทีเดียว
เราไปดูข้างหลังบนกองทรายค่ะ ด้านหลังของกองทรายเราจะเก็บ Police Bit Toilet ได้ค่ะ
อ้าวคุณตำรวจไม่เจอกันแป๊บเดียว
แต่ว่าจะเป็นเวอร์ชันเลโก้นะ ให้มันยิงหอกได้
ว้าวดูสิเขาอยู่แบบส้วมของ G-Man เลยนะเนี่ยโหดจุง
เฮ้ยท่าทางเขามีหนวดด้วยนะเห็นเปล่า <laughs> แล้วก็ข้ามกองทรายมาก่อน หลังกองทรายจะเจอซอมบี้ Toilet Mutant
อ้าวเฮ้ย
อุ้ยซอมบี้กับ mutant กับโถส้วมรุมร่างกัน
น่ากลัวดูดิลิ้นยาวเฟื้อยเลย
ออกมาหน้าตาก็จะแบบนี้นี่แหละ
อุ้ยสสยองอ่ะ
ดูเล็บดิเล็บข้างหนึ่งมันเป็นสีแดงทั้งมือเลยนะ Gas Mask Toilet เอิมทำไมตัวนี้มันน่ากลัวจังเลยอ่ะเฮ้ยเหมือนมันอมท่อแก๊สไปเลยอ่ะ
สยองมากเลยตัวอะไรเนี่ย
แบบนี้ก็มีด้วยหรอ
ตาขาวเลย
ตัวนี้ไม่เป๊กอ่ะไม่เอาไม่เอา เราไปดูตัวนี้ดีกว่า เราเก็บ Ricky Black Cameraman ได้
ว้าวคนนี้ยังหล่อ
ไอ้เวอร์ชันเลโก้น่ารักมากเลย
ยังกับเจมส์บอนด์
เฮ้ยดูปืนกันดูปืนกันแค่ปืนก็แบบว่าเท่แล้วนะ ดูดิท่าทางยิงแม่นด้วย ตัวเล็กแค่นี้แต่ว่ายิงแม่นนะ เราเข้ามาในฐานทัพค่ะ เราก็จะเจอกับ Camera Scientist ตัวนี้เหมือนกับว่ายังไม่มีเป็นตัวใหม่นะ
โอ้โห option จัดเต็ม
นี่เขาเพิ่มปืนค่ะสองข้างเลยนะ เอาไว้ทั้งสองมือเลยเห็นเปล่า โอเค ตอนนี้เราก็เก็บ skin ของเจ้าพวก Toilet กับ Cameraman ได้ครบแล้วค่ะสำหรับตัวที่เป็นตัว new นะ
ดูสิเขาปลดล็อกอีกเยอะเลยสุดยอด
แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันใน map Brookhaven กันต่อ เขาได้ข่าวว่าใน Brookhaven เนี่ย เขามีฉฉลามมานะพี่เคน
ถ้าอย่างนั้นเราไปปฏิบัติการจับฉลามกันดีกว่า
เอิมเราเป็นฉลาม
อ้าวเหรอ <laughs> โอ้ยจับจะจอดเลยแล้วโอ้ยเกือบล่วง
เขาบอกว่าที่เกาะร้างอ่ะหรือว่าเกาะส่วนตัวน่ะ มันจะสามารถสร้างบ้านได้แล้วนะ แต่ก่อนอื่นเราจะต้องนั่งฉลามไป
เฮ้ยฉลามยักษ์
ถ้าเราเติม Robux ซื้อเรือนะคะ เราก็จะสามารถได้เจ้าฉลามยักษ์มาครองค่ะ นี่ไงคล้ายๆกับว่าเราแปลงร่างเป็นเจ้าฉลามยักษ์ค่ะ
เฮ้ขอกินหน่อยของับหูหน่อย
ทำไมฉลามฟันเหยินน่ะ
แต่ก็เปลี่ยนสีได้ด้วยของพี่เคนเติมแพ็คเปลี่ยนสีไว้นะโอ้โหฟ้าฟ้า
ถ้าเราเติมแพ็คเปลี่ยนสีเนี่ย เราก็จะสามารถเปลี่ยนสีฉลามของเราได้ค่ะ แต่อันนี้เรายังไม่ได้เติมนะ
สีฟ้าไม่สวยอ่ะเอาสีโอรสละกันนี่โอ้แสบตาจุงเบย
แต่ของพี่เคนไม่ได้ซื้อเรือใช่ไหมพี่เคนก็จะเป็นฉลามตัวเล็กๆธรรมดานี่แหละ แต่ว่าพี่เคนเปลี่ยนสีได้
จิ๋วแต่แจ๋วรู้จักเปล่า
ว่ายน้ำไม่เห็นหัวเลยเห็นแต่ครีบ เดี๋ยวจะไปทำหูฉลามซะเลย
เราไปหาคนกินกันดีกว่าหิวแล้วมีใครให้กินมั่งอ่ะ
พอเห็นว่าทางฝั่งนู้นมันมีบ้านคนอยู่ด้วยนะ
เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเราไปกินคนในบ้านหลังนั้นกันดีเปล่า
เราไปสำรวจเกาะร้างกันดีกว่า บ้านหลังนั้นน่าจะเป็นบ้านหลังใหม่ที่เขาสร้างไว้บนเกาะนะ
เฮ้ยหิวจุงอาหารอยู่ไหนอาหาร
เราแอบเข้าไปในบ้านของคนอื่นแล้วก็ไปกินข้าวบ้านคนอื่นดีมาก
อ่านึกว่าจะกินเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านเหรอ ก็ดีนะ ถ้าเจ้าของบ้านอยู่แล้วก็จะกินเจ้าของบ้านเป็นอาหารเช้าของเราซะเลย
เฮ้ยมีคนติดเกาะด้วย
นั่นไงฝั่งตรงข้ามของเราฝั่งขนูนเราจะเจอกับเกาะส่วนตัว โอ้บ้านเขาหลังใหญ่จังเลยอ่ะท่าทางจะแพงนะเนี่ยเอาแล้วพี่เคนเข้าไปดูบ้านเขากันไหนเข้าไปดูใกล้ๆหน่อยดิ โอ้โห บ้านหลังมาเริ่มเทิมมาละบ้านของจาขอบเหรอเขาเข้าไปไหนนะโอ้โหบ้านเขาก็เหมือนบ้านเรา <laughs> โอ้โหดูครัวดิหรูหรามาเฮามากเลย นี่โซนห้องนั่งเล่นมีโซฟากับทีวีด้วย
ว้าวนางนุ่มจุงเบย
นั่งสบายจุงร้านนี้โต๊ะอาหาร
เฮ้ยกำลังหิวเลยอ่ะ
เอาของเอามากินกันมา
เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่รีบโดอาหารเร็ว
บ้านเขาก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวกันนะ เจ้าของบ้านมาเปล่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวสวัสดีครับ
เขาเป็นนักท่องเที่ยวเหมือนเรานี่แหละอ๋อหิวแล้วล่ะ เรามากินข้าวกันดีมาก
เฮ้ยหรือพี่เคนกินคนนี้ดีอะกำลังหิวเลย
เฮ้ยเราไม่ใช่ฉลามนะตอนนี้เราเป็นคนอยู่
ไปใส่ชุดฉลามมากัน
<laughs> ก็ใช่จ้าอันนี้เราก็เล่น Roblox ไว้แค่นี้กันนะ ถ้าชอบ Roblox แบบน่ารักแบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปกันแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย